เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
23 กันยายน 2563 ที่สำนักงานสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ ตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวิริทธิ์พล หิรัญรัตน์ นายกสมาคม ได้เชิญคณะกรรมการของสมาคมประชุมครั้งที่ 1/2563 ตามข้อบังคับของสมาคม โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการหารือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายชื่อคณะกรรมการของสมาคม เรื่องของการแก้กฎระเบียบเปลี่ยนแปลงวาระการดำรงตำแหน่งของนายกสมาคม และคณะกรรมการจาก 2 ปีเป็น 4 ปี เรื่องของการต่ออายุของสมาชิกและการจัดทำสวัสดิการสมาชิก ซึ่งปัจจุบันมีสถานีวิทยุ 25 สถานี สมาชิกสามัญจำนวน 28 คน รวมเป็น 53 คน เรื่องของการมอบหมายงานในหน้าที่ให้กับคณะกรรมการ และที่สำคัญจะมีการดำเนินการจัดสรรคืนคลื่นความถี่ให้กับ กสทช. โดย กสทช. จะเปิดให้ยื่นการขอใช้คลื่นความถี่สำหรับวิทยุชุมชนและวิทยุสาธารณะ โดยต้องมีการจัดทำแผนการใช้คลื่นความถี่ เช่นเดียวกับวิทยุของภาครัฐ ส่วนวิทยุธุรกิจนั้นจะเป็นการเปิดประมูล ซึ่งคณะทำงานของสมาคมจะต้องทำงานอย่างเข้มข้นและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถนำพาสมาชิกคงสถานภาพในการออกอากาศได้เช่นเดิม ในการนี้ได้มีการหารือการแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาสมาคม โดยมีการเชิญอดีตนายกสมาคมเข้ามาเป็นที่ปรึกษาและบุคคลภายนอกอีกหลายท่าน สุดท้ายในเรื่องของการทำแผนการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการทำกิจกรรมต่างๆ และการจัดหารายได้เข้าสมาคม ซึ่งใช้เวลาประชุมประมาณ 2 ชั่วโมง เสร็จแล้วได้รับประทานอาหารร่วมกัน